คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการสู้กับภัยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะไปดูการฝึกซ้อมนะคะ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสถานการณ์ความรุนแรงกันค่ะ ที่มีทั้งทหารแล้วก็แพทย์ที่เป็นหน่วยสำคัญที่จะต้องอยู่ประจำในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ การซักซ้อมในวันนี้เนี่ยจึงเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเพิ่มความชำนาญให้กับผู้ที่มีต้องปฏิบัติงานในหน้าที่ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ จะเหมือนจริงแค่ไหน ติดตามกับทีมงานของเราเลยค่ะ
สู้กับภัยวันนี้นะครับมาอยู่ที่กรมการแพทย์ทหารบกครับวันนี้นะครับจะพามาดูเรื่องของการซักซ้อมแผนครับที่ผ่านมาเราจะเห็นมีการซักซ้อมแผนนะครับเรื่องของอุบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆนะครับแต่ว่าคราวนี้ครับจะมาดูเรื่องของการซักซ้อมแผนเวลาที่เกิดเหตุความไม่สงบขึ้นครับโดยเฉพาะตามแนวชายแดนเองก็ดีหรือว่าเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองนะครับก็จะเห็นมีม็อบมีอะไรต่างๆออกมามากมายนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการเข้ามาดูแลเรื่องของการปฐมพยาบาลการรักษาการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็เลยมีการซักซ้อมกันนะครับทั้งทางทหารแล้วก็ทางแพทย์นั้นก็ได้มาร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยครับโดยจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับไทยก็มีความไม่สงบเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้นทั้งจากการสู้รบตามแนวชายแดนและการก่อการร้ายการก่อความไม่สงบถึงความรุนแรงทางการเมืองและการก่อการจราจลในประเทศนะครับก็ทำให้มีผู้ที่ได้รับเคราะห์บาดเจ็บและเสียชีวิตจากสถานการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ดีนะครับก็ได้รับความบาดเจ็บเหมือนกันทีนี้นะครับการซักซ้อมวันนี้เนี่ยก็จะมีการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่จะมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์นี้และก็คนที่มาช่วยเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีก็ได้รับอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจำเป็นที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วไปจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและสามารถจัดการช่วยเหลือผู้เจ็บเหล่านี้ได้นะครับที่เกิดเหตุอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยตั้งแต่การประเมินสถานการณ์ที่เกิดเหตุการคัดแยกการปฐมพยาบาลและก็ส่งตัวกลับด้วยนะครับ ครับและนี่แหละครับอย่างที่บอกว่าจำเป็นนะครับสำหรับทางการแพทย์แล้วคนที่ลงไปปฏิบัติงานที่จะไปช่วยเหลือเขาเนี่ยก็ต้องได้รับความรู้แล้วก็มีการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับเราไปฟังเสียงของทางสปช.กันดูครับ
ครับก็ จริงๆก็ต้องเอ่ยขอบคุณ ทีม ต้องบอกว่าต้องขอบคุณสำนักสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติแล้วก็ขอบคุณ กรมแพทย์ทหารบกโรงเรียนเสนารักษ์นะครับที่เปิดอบรมฝึกอบรมให้กับ ทีมแพทย์ทีมพยาบาล แล้วก็ผู้กู้ชีพกู้ภัยที่มาจากในพื้นที่นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขครับเพราะเราในฐานะพลเรือนครับเราก็ รับหน้าที่ในการดูแลผู้บาดเจ็บเวลาที่เกิดเหตุอยู่แล้วส่วนหนึ่งครับ การที่เราได้เรียนรู้เรื่องของอาวุธเรื่องของเหตุการณ์เนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้ในการที่จะ เตรียมการในการเผชิญเหตุได้มากขึ้น ก็มีเหตุก็มีข้อดี2อย่างข้อหนึ่งก็คือ ทีมงานก็ มีความปลอดภัย แล้วก็ผู้บาดเจ็บเองก็ได้รับความปลอดภัยด้วยครับ ก็จริงๆแล้วองค์ความรู้ทุกอย่างก็มีประโยชน์หมดนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ครับ ว่าความรู้ทางการทหารเองก็มีประโยชน์ครับแล้วก็เอาไปกลับไปประยุกต์ใช้ก็ อย่างวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องของการที่จะตรวจสอบว่าความปลอดภัยในพื้นที่ที่เราจะเข้าไปนี่เป็นยังไง ครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยครับก็เป็นทักษะที่ดีครับ จริงๆแล้วการแพทย์ฉุกเฉินเวลาที่เกิดเผชิญเหตุนะครับเราก็อาศัยรูปแบบมาจากทางทหารครับ ก็เรามีรูปแบบที่ดีมาจากทหารซึ่งจริงๆเขาทำมานานแล้วครับเราก็เอาไปประยุกต์ใช้กับทางสาธารณสุขครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นการก็แทบจะไม่แตกต่างกันนะครับ จริงๆอุปสรรคที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะ คือต้องบอกว่าองค์ความรู้เดิมเนี่ยเราไม่มีความรู้ที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าพื้นที่จริงๆแล้วมันเป็นยังไง พอวันนี้เราได้มาเรียนก็เราได้รู้มากขึ้นครับว่าเราจะทำยังไงให้เราปลอดภัยครับนี่คืออุปสรรคอันดับที่1ครับอันดับที่2ก็คือ เวลาที่มันเกิดเหตุจริงๆพอมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากก็ต้องอาศัยการประสานงานกับพื้นที่กับหน่วยต่างๆในพื้นที่ครับก็ยัง การประสานงานอาจจะยังติดขัดอยู่หน่อยๆครับแต่ว่าเราก็มีการเตรียมการพัฒนาวางแผนเพื่อที่จะประสานงานให้ระบบการดูแลผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับตามลำดับครับก็ประสานงานกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทั้งสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติด้วยครับ
นอกจากหน่วยแพทย์แล้วนะครับทหารเองที่ถือว่าเป็นแนวหน้าด่านที่เข้าไปลงพื้นที่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการฝึกปฏิบัติจริงๆเขาก็ซักซ้อมแล้วก็ฝึกฝนกันมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อมีการซักซ้อมแล้วก็ทำงานร่วมกันกับหน่วยแพทย์ด้วยก็จะทำให้มีความชำนาญมากขึ้นในการที่จะลงพื้นที่ไปในแต่ละครั้งนะครับซึ่งก่อนจะลงพื้นที่ไปก็จะได้รับการซักซ้อมจากผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีเลยครับเราไปฟังเสียงในมุมของทางทหารที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่และความสำคัญที่จะต้องมีการซ้อมในวันนี้ครับ
วันนี้นะครับเป็นฝึกสถานการณ์จำลองจากการโดนระเบิดและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ร่วมกันระหว่างสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกับโรงเรียนเสลักษ์กรมแพทย์ทหารบกครับเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ และก็บุคลากรผู้ช่วยเหลือทางการแพทย์ได้ทราบหน้าที่ของตนเอง ว่ามีอุบัติภัยหมู่ซึ่งเกิดจากระเบิดเนี่ยจะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างไรให้ถูกต้อง แล้วรักษาชีวิตให้ได้มากที่สุดครับ
บุคลากรที่มาร่วมฝึกวันนี้มาจากที่ไหนบ้างครับ
ก็มีของกรมแพทย์ทหารบกนะครับ แล้วก็ของสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับ ที่หลักๆมี2หน่วยใหญ่ครับคืออย่างนี้ครับในสถาบันของสถาบันที่มีบาดเจ็บที่มีความรุนแรงมันต่างกับสถาบัน ที่เวลามีอุบัติเหตุหรือระเบิดทั่วไป เวลามีระเบิดทั่วไปมันก็จบแล้วก็มาดูคนไข้แต่ในสนามเนี่ยขณะที่มีคนไข้โดนระเบิดเนี่ยเรายังมีภัยอีกเราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีระเบิดแล้วผู้ที่เข้าไปช่วยเหลืออาจจะได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาอันนี้เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับก็ต้องฝึกให้ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยรู้จักป้องกันตนเองด้วยนะครับเอานะ
การฝึกซ้อมในวันนี้นะครับเราแบ่งกันเป็น2โมดูลด้วยกันนะครับที่จะมีการฝึกซ้อมเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็มีระยะเวลาที่จะทำให้คนที่เข้ามาทำการฝึกเนี่ยมีความคล่องแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับโดยที่โมดูลแรกนะครับก็จะไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ฟังบรรยายในเรื่องของหลักการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในการรบครับการคัดแยกการปฐมพยาบาลตามระบบอันนี้ก็จะเรียนกันประมาณ2ชั่วโมงนะครับอาวุธครับพวกปืนเล็กระเบิดขว้างแล้วก็ระเบิดยิงลูกระเบิดทุ่นระเบิดนะครับก็อันนี้จะเรียนประมาณอีก1ชั่วโมงกลไกการบาดเจ็บจากกระสุนปืนแล้วก็ระเบิดนะครับอันนี้ก็จะไปดูเรื่องว่าถ้าเกิดบาดเจ็บตรงไหนเนี่ยก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือในลักษณะของกระสุนปืนแล้วก็ระเบิดนะครับเรียนรู้เรื่องระเบิดแสวงเครื่องและการป้องกันลดอันตรายจากระเบิดแสวงเครื่องนะครับการปราบจลาจลครับก็คือการเข้าไปจัดการกับผู้บาดเจ็บในสถานการณ์จลาจลเรื่องของแก๊สน้ำตาการป้องกันและปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาการจัดการกับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุระเบิดนะครับโดยจะต้องมีการเลือกอุปกรณ์ขึ้นมาในการป้องกันนะครับแล้วก็จะมีการฝึกทักษะ ในการช่วยผู้บาดเจ็บ การช่วยผู้บาดเจ็บแล้วก็คัดแยกการปฐมพยาบาลแล้วก็การค้นหาระเบิดแบบเร่งด่วนนะครับ และโมดูลที่2นะครับก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของการลงพื้นที่เสมือนจริงนะครับมีการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงเลยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้นี้โมดูลที่1นั้นจะเป็นเรื่องของการฝึกในภาคของทฤษฎีนะครับซึ่งการปฏิบัติเสมือนจริงเนี่ยก็จะไล่กันไปเลยนะฮะตั้งแต่การฝึก การจัดผู้ การฝึกการเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอาวุธสงครามการจัดการกับผู้บาดเจ็บปนเปื้อนนะครับ ผู้ที่มีระเบิดฝังคาในร่างกายการจัดการกับนักข่าวการจัดการกับฝูงชนที่ปิดล้อมโรงพยาบาลการถูกซุ่มโจมตีเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับก็จะเป็นทั้ง2โมดูลที่จะต้องฝึก ทั้ง2แบบเลยนะครับนะฮะนี่ก็เป็นการฝึกซ้อมที่มีการวางแผนออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าการลงพื้นที่เสมือนจริงของพวกเขาจะยากจะง่ายหรือว่าสมจริงขนาดไหนครับ และนี่ก็เป็นการซักซ้อมนะครับในการลงพื้นที่ทำเหตุการณ์เสมือนจริงนะครับเมื่อกี้นี้จำลองเหมือนคล้ายๆกับระเบิดเกิดขึ้นแล้วก็มีทหารเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับก็เลยต้อง ส่งชุดทหารออกมาเดินดูก่อนนะครับว่ามีความปลอดภัยไหมจากนั้นก็ให้แพทย์ได้เข้ามานะครับแล้วก็นำไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเมื่อกี้ก็ลำเลียงออกมาได้หลายคนแล้วครับเดี๋ยวเดินตามไปดูกันเลยนะฮะ เนี่ยครับ พอเดินมาแล้วก็ขนมานะครับก็จะแบ่งเป็นคนที่บาดเจ็บหนัก บาดเจ็บพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครับ อันนี้ขาขาดเลยนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับที่เราให้เห็นภาพไปก็คือการซักซ้อมแผนนะครับค่อนข้างที่จะเป็นวิธีการที่ดีจริงๆเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะได้รู้ว่ามีส่วนไหนที่ยังขาดตกบกพร่องหรือว่าส่วนไหนที่ดีอยู่แล้วในการที่จะเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยล่าสุดก็เป็นการลงพื้นที่เสมือนจริงนะครับตอนนี้ก็ลำเลียงผู้ที่บาดเจ็บนะครับขึ้นสู่รถพยาบาลแล้วก็จะขนลำเลียงไปแต่ก็อย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยากจริงๆเพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยทีมแพทย์เองก็ต้องไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปนะฮะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเข้ามาลาดตระเวนตรวจสอบดูก่อนว่าพื้นที่นี้เคลียร์หรือเปล่ายังมีระเบิดตกค้างไหมนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็เป็นแผนที่พวกเขาได้ซักซ้อมกันเสมือนจริงนะครับสู้กับภัยวันนี้ก็มาติดตามประมวลภาพให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศในการทำงานและอาจจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าบางทีอยู่ในพื้นที่ที่มีชาวบ้านเยอะๆนะครับหรือพื้นที่ของคุณเองก็ดีอย่าเพิ่งที่จะเดินเข้าไปนะครับรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์พื้นที่และยืนยันว่าปลอดภัยจริงๆก่อนจึงจะเดินเข้าไปนะครับนี่เป็นแผนการซักซ้อมที่เกิดขึ้นทั้งทางแพทย์และก็ทหารครับวันนี้สู้กับภัยติดตามการซักซ้อมจบแล้วนะครับสิทธิกรประกำนวณถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์รายงานครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการสู้กับภัยแล้วนะคะ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ